ถ้าใครกำลังมองหามือถือในเรทราคาประมาณ 6,000 ต้นๆ 6,000 กลางๆ ประมาณนี้ที่รองรับสัญญาณ 5G ได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ Samsung Galaxy A22 5G นะฮะ ผมซื้อมาให้คุณแม่ใช้ทุกคน คุณแม่ตั้งโจทย์มาว่า หามือถือในเรทราคาประมาณไม่เกิน 6,500 บาทนะครับที่รองรับสัญญาณ 5G ได้ ผมจัดรุ่นนี้มาเลย ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 8,299 บาทนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะว่าจะไปหาซื้อแถวบ้านนี้คือไม่ได้นะ ผมสั่งซื้อมาผ่านช่องทางของ Lazada นะครับ ช่วงโปรแคมเปญ 6 เดือน 6 ต้องบอกว่าแคมเปญประจำเดือนของแต่ละแอปเนี่ยลดราคาหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 เดือน 4 5 เดือน 5 6 เดือน 6 ถ้าใครชื่นชอบ Samsung Galaxy A22 5G ตัวนี้นะครับ 7 เดือน 7 ตั้งหน้าตั้งตารอไว้เลย ราคาที่ผมได้มาอยู่ที่ 6,199 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆกับในเรทราคานี้นะครับ จุดเด่นของ A22 5G ตัวนี้ก็คือในเรื่องของการรองรับสัญญาณ 5G นั่นเองนะครับ ได้แรมมา8 กิก ROM 128 กิก และที่สำคัญเลยนะครับ งานวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้มีกันสั่นมาให้เราใช้งานด้วย แถมยังสามารถถ่ายรูปด้วยเลนส์วายได้อีกต่างหาก รุ่นนี้มีกล้องมาให้ใช้งานทั้งหมด 3 เลนนะครับ กล้องหลังจะมีกล้องหลัก กล้องวาย กล้อง depth เนาะ เรียกได้เลยว่าฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างทั่วๆไปเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้สบายๆนะครับ หรือถ้าใครจะเป็นสายโซเชียลก็อัตรา refresh rate ของหน้าจอก็ยังได้ถึง 90 เฮิรตซ์อีกด้วย ถ้าใครยังไม่รู้จักกับ Samsung Galaxy A22 5G นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูอีกสักรอบก็แล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครหางบราคาประมาณ 6,000 กว่าๆประมาณนี้เนาะ ผมรับรองได้เลยว่า Samsung Galaxy A22 5G ตัวนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากสีที่ผมได้มาเนี่ยเขาเรียกว่าสี Violet นะครับ ก็คือสีม่วงนั่นเองนะซึ่งผิววัสดุด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานลื่นๆมือหน่อยนะครับ สีม่วงนี่คือเป็นสีม่วงอ่อนๆนะ ไม่ได้บอกว่าสีเข้มสีจัดเลยนะครับ ส่วนอีก2สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรานะครับ อีกสีหนึ่งเนี่ยคือสีมิ้นท์นั่นเองนะครับส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยก็คือสี grey นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะ มาดูกันที่โมดูลกล้องกันหน่อยสำหรับรุ่นนี้นะครับ โมดูลกล้องจะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆ นี่มีกล้องมาใช้งานทั้งหมด 3 ตัวเนาะ มีแฟลช LED ด้วยนะครับ เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 ตามมาด้วยไมค์สนทนานะครับตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับมีปุ่ม power ซึ่งปุ่ม power ของเขาเนี่ยก็เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนนะครับมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาใช้งานด้วยนะสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะครับฝั่งซ้ายของตัวเครื่องก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเอง ซึ่งวันนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลย มาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 203 กรัมนะครับก็ไม่ได้ถือว่าขนาดที่หนักอะไรมากมายนะครับส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยรุ่นนี้อาจจะดีไซน์ไม่ได้บางมากนะครับอยู่ที่ 9.0 มิลลิเมตรนะมาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity V Display นะครับขอบของหน้าจอเนี่ยอาจจะหนาสักหน่อยนึงนะครับด้านบนนี่คือค่อนข้างหนาเลยทีเดียวส่วนด้านล่างไม่ต้องพูดถึงนะครับหนามากส่วนขอบด้านข้างเนี่ยโอเคพอดูได้นะครับอาจจะไม่ได้หนามากมายสักเท่าไหร่นักชนิดของหน้าจอนะครับแน่นอนเราว่าในเรทราคานี้คุณได้ 5G ไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าจอคุณจะได้เป็นตัว TFT LCD นะครับถ้าคุณได้ 5G ไปแล้วอย่าคาดหวังว่าจะได้หน้าจอ Super AMOLED นะกับในเรทราคานี้ส่วนขนาดของหน้าจอนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้วแต่ดีหน่อยตรงที่ว่าความละเอียดของหน้าจอคุณได้เป็นความละเอียด Full HD Plus เลยนะครับ 1080 คูณ 2408 นะฮะความหนาแน่นของพิกเซลจอจะอยู่ที่ 404 ppi นะครับในส่วนของการดู Netflix รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆสามารถดูได้ที่ความละเอียด L1 นะครับหรือว่าความละเอียด Full HD นั่นเองมาดูกันที่อัตรา refresh rate ของหน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้อัตรา refresh rate ของหน้าจอจะอยู่ที่ 90 Hz นะครับรุ่นนี้ไม่มีฟังก์ชัน Adaptive Refresh Rate นะฮะจะเลือกได้เฉพาะ 60 Hz กับ 90 Hz เลยถ้าใครอยากจะประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถเลือกมาที่ 60 Hz ได้นะแต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะไถดูฟีดข่าวด้วยอรรถรสที่แบบว่าจอลื่นๆอะไรแบบนี้นะครับเลือกไปเลยที่ 90 Hz สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งาน 2 หน้าจอรุ่นนี้สามารถที่จะรองรับการใช้งาน 2 หน้าจอได้นะด้านบน YouTube ด้านล่าง Facebook ก็สามารถทำทั้ง2อย่างได้พร้อมๆกันเลยแล้วก็ถ้าแอปไหนที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ2แอปนี้ใช้งานบ่อยใช่ไหมเราสามารถที่จะเซฟหน้านี้ไว้นะครับโดยที่กดแถบสีฟ้าตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็กดบวกไปได้เลย ฟังก์ชันที่เราเซฟเอาไว้เนี่ยมันจะเข้าไปที่แผงเอดนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะฮะก็แค่เลื่อนแผงเอดออกมาเราก็กดจิ้ม ส่วนที่เราเซฟมันก็จะขึ้นเป็นบันทึกหน้าจอมาให้เราได้เลยครับ ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับ รุ่นนี้เขาก็มีฟังก์ชัน Eye Comfort Shield นะครับที่จะเข้ามาช่วยลดแสงสีฟ้าให้น้อยกว่า 12.5% ได้อีกด้วยนะ หรือถ้าใครอยากจะถนอมสายตามากกว่านี้นะครับ ฟังก์ชันธีมสีมืดก็มีมาให้ใช้งานด้วย ถ้าใครจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับ กลัวว่าท่านจะมองตัวหนังสือไม่เห็นนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะว่าทาง Samsung เนี่ยเขาสามารถปรับขนาดฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยได้ถึง 8 ระดับเลยนะ ซึ่งระดับที่ 8 เนี่ยต้องบอกว่าตัวหนังสือใหญ่มาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา สายตาสั้น สายตายาว ก็สามารถใช้งานเจ้าตัว A22 5G ตัวนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนใครที่เป็นคนที่มี Facebook 2 อัน Instagram 2 อันอะไรแบบนี้เนาะรุ่นนี้มีฟังก์ชัน Clone App มาให้เราใช้งานด้วยนะครับ ก็คือเข้าไปที่การตั้งค่าและมาที่ Dual Messenger ได้เลย รองรับการใช้งาน 2 Account ได้อีกด้วย มาดูกันที่เรื่องของชิปเซตกันหน่อยทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็นของ Dimensity 700 นะครับชิปเซตตัวนี้ก็รองรับสัญญาณ 5G ด้วยนะ ในส่วนของการทำงานเนี่ยการทำงานจะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นะครับซึ่งประกอบไปด้วย 2 หัวใหญ่ Cortex A76 นะครับส่วนอีก 6 หัวเล็กเนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A55 ทั้ง 6 หัวเลย ในส่วนของการ์ดจอมาพร้อมกับ Mali G57 MC2 นะครับในส่วนของคะแนน AnTuTu มาเช็คกันหน่อยทุกคน ตัวนี้ผมไป test มาให้เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันหน่อยว่าใน rate ราคาที่ผมได้มาแค่ 6,199 บาทเนี่ยคะแนนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆนะครับ คะแนนรวมได้ไปทั้งสิ้น 322,701 คะแนนนะครับ คะแนนของ CPU เนี่ย 93,222 คะแนน คะแนนของการ์ดจอจะอยู่ที่ 81,133 คะแนน ได้มาราคานี้คุ้มค่าอย่างแน่นอน เรามาดูกันที่เรื่องของการเล่นเกมกันหน่อยนะครับทุกคน ซึ่งเกมที่ผมไป test มาจะเป็นเกม ROV นะครับ มาดูกันที่การตั้งค่ากราฟิกกันเลย ภาพ HD นะครับ ตัวนี้ผมเลือกมาที่สูงมากนะครับ การแสดงผลเนี่ยผมเลือกมาที่ระดับสูงนะ Particle เลือกมาที่สูงมากนะครับ การตั้งค่าสนามรบเนี่ยผมเลือกที่ระดับสูงนะครับ หรือว่าการเปิดแบบ 60 frame rate นั่นเอง ตัวนี้เล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอไปด้วยนะซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับสักประมาณ 4-5 ตาเนี่ยพบว่าอาการ frame rate ร่วงเนี่ยไม่มีเลยนะ คือ frame rate นี่คือนิ่งมากๆนะครับ frame rate ของผมเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 59 60 61 อยู่ประมาณนี้ไม่ตกต่ำไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะเน้นในเรื่องของเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire อะไรแบบเนี้ยชิปเซ็ตตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนครับ โอเค เรามาดูกันที่เรื่องของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 8 กิกนะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 128 กิกถ้าใครจะเปิดแอปพลิเคชันและหลายแอปพร้อมๆกันเนี่ยสามารถเปิดได้แบบสบายๆเลยนะครับ พื้นที่ของ RAM ที่ให้มา 8 กิกเนี่ยสามารถที่จะสลับแอปไปมาได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดอย่างแน่นอน ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอนะครับสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะ รุ่นนี้รองรับสูงสุดอยู่ที่1 TB เลยครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android น่าเสียดายนิดนึงนะครับ รุ่นนี้เป็น Android 11 นะครับ เพราะว่ามันออกมานานแล้วไงออกมาตั้งแต่ตอน 11 ใหม่ๆเลย แล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI Core เวอร์ชัน3.1 นะครับในส่วนของ Wi-Fi รุ่นนี้รองรับได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกัน เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยทุกคน เริ่มจากกล้องหน้าแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงมาที่ f 2.0 ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้มาใช้งานทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มาดูกันหน่อยว่ามีเลนส์อะไรกันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นเลนส์หลักนะครับ หรือว่ากล้องหลักนั่นเอง ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ ตัวนี้ 5 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ตัวที่ 3 จะเป็นเลนส์ depth นะครับ 2 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วด้วยนะ 15 วัตต์ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ เป็นยังไงสำหรับรุ่นนี้ เริ่มจากกล้องหน้าแล้วกัน ด้วยความที่แบรนด์ซัมซุงอ่ะทุกคนคือซัมซุงเขาไม่ได้มาแบบแนว beauty จ๋าๆอะไรขนาดนั้นนะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยดีตรงที่ว่าการถ่ายแบบปกติเนี่ยสามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกค่าความเนียนของผิว ปรับให้หน้าเรียวเล็กลง ปรับดวงตาอะไรแบบนี้สามารถปรับได้นะครับ โทนสีโทนแสงระหว่างการถ่ายแบบปกติกับการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยผมถือว่าใกล้เคียงกันนะโทนสีโทนแสงประมาณเดียวกันเลยนะครับผมขึ้นเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าโทนสีโทนแสงเนี่ยถือว่าทำได้ใกล้เคียงกันมากๆ beauty อาจจะไม่ได้บอกว่าเนียนจ๋าๆนะ นี่คือ beauty ระดับที่เขาเซตมาจากโรงงานนะครับ อาจจะเห็นริ้วรอยบ้างประมาณนี้เนาะโทนสีก็ไม่ได้แบบว่าเป็นโทนสีแบบจัดๆสีสดนะครับ จะเป็นออกแนวธรรมชาติธรรมชาติตามสไตล์ซัมซุงนั่นแหละ มาดูกันที่กล้องหลังกันหน่อย เริ่มจากการถ่ายด้วยหมวดบุคคลนะครับการถ่ายด้วยโหมดบุคคลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบปกติก็ดี หรือว่าการถ่ายแบบ portrait ก็ดี ผมว่าสีสันของเขาค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับ สีสดดี ไม่แลดูจืดจนเกินไป การถ่ายด้วยโหมดบุคคลเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนะ แล้วนอกจากนี้นะครับการถ่ายแบบ Portrait เนี่ยเวลาที่เราถ่ายออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังที่หลังได้อีกนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของเขาก็มีมาให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับว่าจะเป็นการเบลอแบบ blur แบบซูมอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าจะเป็นการเบลอแบบพวก color point อะไรแบบนี้ตัวฉากเป็นขาวดำตัวแบบเป็นสีอะไรแบบนี้รุ่นนี้สามารถปรับได้นะซึ่งแบบที่ผมชื่นชอบก็คือการถ่ายแบบตัวแบบเป็นสีฉากด้านหลังเป็นขาวดำนี่แหละตัวนี้ชอบมากเลยแล้วก็การเบลอฉากหลังให้เป็น bokeh แบบต่างๆได้นะครับก็คือเราสามารถเลือกขนาด bokeh ได้ด้วยนะว่าจะเอาขนาดเล็กกลางใหญ่อะไรแบบนี้คือมันสามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็สามารถแก้ไขรูปภาพทีหลังได้ด้วยการถ่ายอาหารนะครับสีสันเนี่ยก็คือต้องบอกว่าตามองเห็นยังไงรูปถ่ายที่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นเลยคือสีไม่เพี้ยนนะครับค่อนข้างที่จะสีเหมือนจริงมากๆเดี๋ยวมาชมรูปถ่ายที่ผมไปเทสในส่วนของหมวดอาหารมาให้ดูก็แล้วกันครับ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่าระหว่างกล้องหลักกับกล้องวายเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของความคมชัดเนี่ยแน่นอนเราว่ากล้องหลักมันชัดกว่าอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่แตกต่างที่เห็นได้แบบชัดเจนเลยนั่นก็คือเลนส์วายเนี่ยสีค่อนข้างสีสดมากกว่าแอบแปลกใจเหมือนกันนะครับก็คือกล้องหลักเนี่ยสีมันจะจืดมากกว่านะอ่ะก็แล้วแต่สไตล์แล้วกันนะฮะถ้าเป็นกล้องวายเนี่ยก็ในเรื่องของความคมชัดอาจจะ drop ลงแต่ว่าสีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างสดใสดีมากๆนอกจากนี้นะครับกับใน rate ราคานี้เนี่ยเขามีโหมดกลางคืนมาให้เราใช้งานด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยในเรื่องของความคมชัดเนี่ยผมให้ 9 เต็ม 10 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าสีสันเวลาถ่ายออกมาเนี่ยสีมันจืดมากทุกคนน่าเสียดายนะครับอันนี้อาจจะต้องรอดูว่าอัปเดตซอฟต์แวร์นะฮะดูซิว่าเขาจะปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพของสีมาให้หรือเปล่าแต่เรื่องของความคมชัดเนี่ยถือว่าชัดเจนดีมากนะครับเรื่องของ noise ก็จัดการได้อยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะบริเวณท้องฟ้าอะไรแบบเนี้ยถือว่าจัดการได้ดีนะครับในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดที่สามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับทุกคนมีไมค์ตัดเสียงรบกวนด้วยมุมมองเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะครับสีสันของวิดีโอเนี่ยผมว่าจะเป็นออกแนวธรรมชาตินะสีอาจจะไม่ได้สดมากนะครับเวลาเดินก็มีอาการสั่นสักเล็กน้อยเดี๋ยวลองมาชมคลิปที่ผมไป test ด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันครับ
Test การเดินดูหน่อยว่าวิดีโอเนี่ย เป็นไงกันบ้าง เหมือนจะมีอาการสั่นนิดๆ โอเคทุกคนวิดีโอกล้องหน้าประมาณนี้แล้วกัน
มาดูกันที่วิดีโอกล้องหลังกันบ้างทุกคนความละเอียดสูงสุดนะครับจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับผมชอบในเรื่องของสีสันของวิดีโอนะตัวนี้ถึงแม้ว่าจะถ่ายในที่ร่มนะครับแต่สีสันของวิดีโอเนี่ยก็คือยังสว่างและสดใสดีมากๆรุ่นนี้มีกันสั่นมาให้ใช้งานด้วยนะแค่ได้กันสั่นมาใช้ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วเดี๋ยวไปลองชมคลิปที่ผมไป test ด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันครับ
test วิดีโอ 1080p 30 frame rate นะครับ วันนี้พามาเข้าป่า <laughs> มีแต่ต้นไม้เลยทุกคน แผนให้ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยนะครับ test การเดินดูนะ นี่คือความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ วิดีโอเนี่ยมีการสั่นด้วยนะ สีสันของวิดีโอถือว่าชัดเจนดีนะครับ
นอกจากนี้แล้วทุกคนรุ่น A225G ยังสามารถใช้เลนส์วายในการถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้มือถือในเรทราคาประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทเนี่ยเขาแทบจะไม่ใส่เลนส์วายมาให้แล้วนะ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มีเลนส์วายมาให้เราเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วย และที่สำคัญนะครับเขามีกันสั่นมาให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการวิวกว้างๆงานวิดีโอแบบแจ่มๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย ประเทศกันในเรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ลำโพงมีตัวเดียวนะครับจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงมาประกอบคลิปนะครับ
ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตา
เปิดเกือบสุดนะ
ร้า ยๆอย่างฉัน
ลดลง1ระดับนะครับ
แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ
เสียงดีมากนะถึงแม้ว่าจะมีแค่ตัวเดียวก็ตาม
จะเสนอ สักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน
เบสกลางๆอาจจะไม่ได้หนักมากนะครับแต่ว่าเสียงคนร้องนี่คือโอ้โหใสมากมีมิติ
เข้าไป สักหน่อย ในหัวใจ เธอ แม้เส้นทางของเราต่างกัน แม้ว่าฝันของฉันติดดิน แต่ก็เพราะ
โอเคทุกคนงานลำโพงประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้รีวิวไปนะครับ แล้วก็ได้ลองใช้ตั้งค่าอะไรให้คุณแม่ลอง test กล้องนั่นนู่นนี่อะไรนะ ผมว่ากับใน rate ที่ได้มา 6,199 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครจะสั่งซื้อสินค้าลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยราคามันไม่ใช่ 6199 ทุกวันนะครับ ราคานี้มันจะมีเฉพาะพวกแคมเปญนะครับ อย่างเช่นแคมเปญกลางเดือนวันที่ 15 อะไรประมาณนี้อาจจะมี แต่ถ้าบอกว่าเป็นพวกแคมเปญใหญ่ประจำเดือนอย่างเช่น 6 เดือน 6 7 เดือน 7 อะไรแบบนี้ ราคา 6,199 บาทเนี่ยมีแน่นอน อย่าเพิ่งด่านะ ต้องดูคลิปก่อนว่าราคา 6199 เนี่ยเฉพาะช่วงแคมเปญนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าเพื่อนๆสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยเป็นของทางแบรนด์โดยตรง มั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่รับจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ